สวัสดีครับผมนายชาลงค์ ยนต์จางเลขที่เก้านะครับวันนี้ผมจะมาสาธิตการทำงานของเกียร์เพนเนตารี่พร้อมกับบอกชื่อชิ้นส่วนครับ มาที่ชิ้นส่วนแรกนะครับ ก็คือลิงเกียร์ลิงเกียร์ท้ายนะลิงเกียร์ด้านล่างด้านหลังนะครับ ต่อมาก็ carrier ด้านหลังนะครับ พร้อมกับเฟือง pinion นะครับ ต่อมาปลอกรองนอกครับ ส่วนข้างในก็คือ one way one way คลัตช์นะครับ ต่อมานะครับก็คือซันเกียร์นะครับ ใต้กาปลอกรองนอกส่วนข้างในก็คือ one way คลัตช์นะครับ ต่อมาก็ ต่อมาก็ลำดับแรงของซันเกียร์นะครับ ต่อมาก็ carrier ตัวข้างในคือ pinion นะครับ นี่เป็น carrier ด้านหน้านะครับ นี่ก็คือลิงเกียร์หน้านะครับ ต่อมาจะสาธิตการทำงานนะครับ เลยเหรอ มาเริ่มที่ เกียร์หนึ่งนะครับ ชุดคลัตช์ ซี หนึ่ง ส่งกำลังไปยังเฟืองวงแหวนด้านหน้าทำให้ซันเกียร์ หมุนจากนั้น เอฟ สอง จะทำงานเฟือง pinion หลังจะ <coughs> เฟือง pinion หลังจะหมุนไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ต่อมานะครับ เกียร์สองนะครับ เกียร์สองชุดคลัตช์ ชุดคลัตช์ จะส่งกำลัง ชุดคลัตช์จะส่งกำลังไปยังเฟืองวงแหวนและ บี สอง และ เอฟ หนึ่ง จะทำให้ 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 เกียร์หมุนนะครับ แต่เฟืองพิเนียนน่าจะทำงาน เฟืองพิเนียนด้านหน้าจะทำงานขับเพลาส่งกำลังไปในทิศทาง เดียวกันนะครับ
เจไปไหน ซ้อมเอาไปซ้อมเหรอ ไปเตะบอลเหรอ
ต่อมาคือเกียร์สามนะครับ
กูไม่เตะนะแต่จะดู
คือคลัตช์ ซี หนึ่ง และ ซี สอง นะครับ ส่งกำลังไปยังเฟืองแหวนด้านหน้า
ตาล ตาล
และ บี สอง ทำงานเบรก จานเกียร์ ทำให้
ไปขับรถเข้ามาไปเนี่ย
กำลังและเฟืองหมุนไปพร้อมกัน เป็นอัตราทดหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
เก่งมาก
ต่อมาเกียร์ถอยนะครับ คือคลัตช์ ซี สอง ทำงานส่งกำลังเข้าไปยัง จานเกียร์และ บี สาม ทำงานเบรก คาริเออร์ ไม่ให้หมุนทำให้เฟืองพิเนียนหมุน ในทิศทางตรงกันข้ามนะครับ แล้วก็ ที่ผมลืมพูดไปก็คือเพลาส่งกำลังนะครับเป็นอยู่ตรงกลาง ขอบคุณครับ